มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้จัดพิธีถวายปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประกอบด้วย ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค พระราชวชิรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลา เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวัฒนธรรมศาสตร์ พระครูศรีปริยัติโสภิตเจ้าวาดวัดศรีสวัสดิ์จังหวัดมหาสารคาม และจัดพิธีถวายปริญญาบัตรแด่พระภิกษุสงฆ์ที่สำเร็จการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำนวน 5 รูป โอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวปราณีวงศ์บุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นรองศาสตราจารย์ดร.สุวกิจศรีปัฏฐาอุปนายกสภามหาวิทยาลัยทำหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เปิดกรวยถวายราชสักการะกล่าวถวายรายงานการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยมีอาจารย์ดร.เนตรชนกจันทร์สว่างคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามอ่านประวัติและประกาศรายชื่อดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สภามหาวิทยาลัยถวายปริญญาบัตรชุดครุยวิทยาฐานะพระไตรจีวรและเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นรองศาสตราจารย์ดร.กิตกนกดวงชาธมคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยเป็นผู้ขานนามพระสงฆ์จำนวน 7 รูปอุปนายกสภามหาวิทยาลัยถวายปริญญาบัตรเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 10 ผู้บริหารถวายชุดครุยวิทยาฐานะและเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนักเรียนนักศึกษาพุทธศาสนิกชนผู้เลื่อมใสศรัทธาและศิษยานุศิษย์เข้าร่วมในพิธีและจัดตั้งโรงทานทำบุญในครั้งนี้ด้วยครับ